ขอขอบคุณนะครับ ยอดโดเนทจากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ คุณไกรสิทธิ์นะครับหนึ่งร้อยบาท ค่ากาแฟครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ และก็คุณกิตติพงศ์ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง บาทนะครับ Happy เอส เก้าเก้า มีแค่นี้แหละ ฮ่าฮ่าขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ เออ คือว่านะ นายน้อยหยุน แม้ว่าดาบเล่มนี้จะดูทรงพลังกว่าแต่ก่อน อีกทั้งยังมีพลังวิญญาณที่มากมายอีกด้วย แต่ว่านะ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างได้ขาดหายไป ในช่วงท้ายของการหลอมอาวุธนั้น ตัวท่านเองไม่ได้ใช้เทคนิคในการควบคุมเหมือนครั้งก่อน ดาบเล่มนี้นะยังไม่สมบูรณ์ใช่หรือไม่นายน้อยหยุน อ่า ใช่แล้วละ อาวุธส่วนเล่มนี้ยังเป็นอาวุธส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ ในตอนแรกนั้นเดิมทีข้าเองวางแผนไว้ว่าปรับแต่งดาบเล่มนี้ให้ไปถึงระดับที่สาม แต่หลังจากที่ข้าได้ยินการประมูลหมื่นสมบัตินั้นจะเริ่มต้นในอีกไม่ช้า ข้าเองก็เลยคิดว่ารอให้ข้าได้สมบัติดีๆจากงานประมูลหมื่นสมบัติก่อน แล้วค่อยปรับแต่งอาวุธส่วนของข้าให้ไปถึงระดับที่สี่ เออหาอาวุธส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์อย่างนั้นเหรอนายน้อยหยุน การทำเช่นนี้จะไม่เป็นการลดศักยภาพของอาวุธส่วนลงอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่พวกเจ้านะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ข้านะได้วางแผนไว้แล้วว่าจะปรับแต่งดาบเล่มนี้ให้เป็นอันดับที่สามที่ไม่สมบูรณ์ การที่ทำให้อาวุธส่วนไม่สมบูรณ์นั้นไม่ได้หมายความว่ามันจะลดน้อยประสิทธิภาพลง แต่การที่ข้าทำเช่นนี้เพราะว่าการปรับแต่งอาวุธส่วนระดับที่สี่นั้นมันจะได้ง่ายขึ้นยิ่งกว่าเดิมยังไงล่ะ ถึงในตอนนี้นั้นอาวุธของข้าจะไม่ถึงระดับที่สี่แต่มันนั้นก็ไม่ได้ห่างอะไรมากมายนัก เพียงครึ่งขั้นเท่านั้น เออ นี่นายน้อยหยุน ถ้าอย่างนั้นท่านทำไมไม่ให้พวกข้าทั้งสองคนปรับแต่งอาวุธส่วนชิ้นนี้ดูล่ะขอรับ ถึงอย่างไงซะในตอนนี้พวกข้านะก็เป็นถึงนักเล่นแร่แปรธาตุขั้นที่สี่แล้ว เพียงแค่ท่านชี้แนะแนวทางพวกข้าสักหน่อย เพียงเท่านี้อาวุธส่วนของท่านก็จะกลายเป็นอาวุธส่วนขั้นที่สี่อย่างแท้จริง <laughs> นี่เรื่องนั้นน่ะไม่จำเป็นหรอกข้าว่าถ้าตัวข้าปรับแต่งมันขึ้นมาเอง มันจะง่ายกว่านะ อีกทั้งต่อให้ตอนนี้อาวุธส่วนของข้าเป็นอันดับที่สี่ตัวข้าเองก็ไม่สามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงของมันออกมาใช้งานได้ด้วยระดับการบ่มเพาะของข้าที่มีเพียงเท่านี้หรอก หา นี่ พวกเจ้านะดูทำหน้าเข้าสิ เฮ้ย อย่างไรก็ตาม เมื่อครั้งที่ข้าปรับแต่งอาวุธครั้งหน้า พวกเจ้าทั้งสองคนก็มาช่วยข้าอีกแรงด้วยก็แล้วกัน เอาไว้จนถึงตอนนั้นข้านะจะบอกวิธีการปรับแต่งและเทคนิคต่างๆให้พวกเจ้าอย่างแน่นอน อ๋อ มันต้องอย่างนี้สิ ปรมาจารย์หยุนเซียว <laughs> มันต้องอย่างนี้สิท่านปรมาจารย์หยุนเซียว ถ้าอย่างนั้นข้าควรเริ่มเตรียมตัวเพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองหวูเฉิงได้แล้ว หวังว่าจะโชคดีได้อะไรสักอย่างติดไม้ติดมือมาแล้วนะ วันรุ่งขึ้นณนอกประตูเมือง นี่นายน้อยหยุนข้าขอให้ท่านเดินทางไปยังเมืองหวูเฉิง อย่างราบรื่น แด่มิตรภาพที่เรามีร่วมกันนายน้อยหยุนข้าขอดื่มให้ท่านหนึ่งจอกหลี่หยุนเซียวในเมื่อตัวท่านไม่สนใจในชื่อเสียงและลาภยศถ้าอย่างนั้นข้าจะปฏิบัติกับเจ้าเป็นอย่างดี นี่ชินเย่ข้าหวังว่าท่านนั้นจะเป็นจักรพรรดิที่ดีนะ <laughs> นี่นายน้อยหยุนเรื่องนั้นน่ะท่านวางใจได้เลยพอดีว่าข้าน่ะไม่รู้ว่าการเดินทางไปยังเมืองหวูเฉิงของท่านในครั้งนี้เนี่ยจะมีองครักษ์มากพอหรือเปล่าข้าเองก็เลยได้เตรียมทหารองครักษ์พวกนี้คอยคุ้มครองท่าน นี่แล้วท่านน่ะไม่ต้องปฏิเสธข้าหรอกนะถ้าเกิดว่าท่านไม่ต้องการพวกเขาเมื่อท่านเดินทางไปถึงเมืองหวูเฉิงแล้วให้พวกเขากลับมาทีหลังก็ย่อมได้ข้าผู้บัญชาการทหารราชองครักษ์หน่วยที่หนึ่งยี่อันคารวะนายน้อยหยุนผู้บัญชาการทหารราชองครักษ์หน่วยที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอนี่เจ้าขึ้นมารับตำแหน่งแทนเกาเฟิงสินะระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่สามระดับเก้าดาวนี่นายน้อยหยุนเขาว่าท่านนะพาเขาไปด้วยน่าจะดีเด็กหนุ่มผู้นี้นั้นดูไม่เลวเลยทีเดียวเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผู้บัญชาการเฉียวชมข้าด้วยตนเองขอรับ นี่ฟาบาทไปมู่นั้นเป็นหนึ่งในสองเทพธิดาของผู้บัญชาการทหารราชองครักษ์ดูท่าแล้วนางนั้นจะฟังคำสั่งของท่านมากกว่าตัวข้าเสียอีกถ้าอย่างไงก็ท่านนะดูแลนางให้ดีอ๋ออ๋อนี่ผู้บัญชาการเฉียวถ้าเป็นเรื่องนั้นน่ะท่านวางใจข้าได้เลย นี่ไปมู่การตรวจทำนายโชคชะตาของเจ้านั้นยังต้องการการฝึกฝนอีกเยอะเจ้านะอย่าเพิ่งใจร้อนหากว่าตัวเจ้านั้นทำนายโชคชะตาของผู้ที่แข็งแกร่งมันอาจทำให้ตัวเจ้านั้นธาตุไฟเข้าแทรกและลมปราณของเจ้านั้นอาจแตกซ่าน เอ๊ะนายน้อยหยุนนี่ไปมู่ถ้าข้าจำไม่ผิดผู้อาวุโสที่ห้าของสำนักของเจ้านั้นก็ถูกทำให้พิการไปตลอดชีวิตนี่เพราะว่าตัวเขานั้นดันไปทำนายโชคชะตาของคนที่ไม่ควรทำนายยังไงล่ะ เอ๊ะไม่เห็นต้องทำเสียงน่ากลัวขู่ข้าก็ได้นี่ อะไรกันนี่หลี่หยุนเสี่ยวนั้นรู้ว่าข้าทำนายโชคชะตาของเขาอย่างนั้นเหรออีกทั้งตัวเขานั้นยังรู้จักสำนักของข้าและความลับของสำนักของข้าอีก ทั้งๆที่ข้าปกปิดมันไว้เป็นความลับมาโดยตลอด เออเออนี่นายน้อยหยุนช้าก่อนสำหรับสิ่งสิ่งนี้นะข้าเองเป็นคนขอให้นางใช้คำทำนายกับท่านเอง เฮ้ยพอละพอละท่านนะไม่จำเป็นต้องอธิบายหรอก ถ้าตัวข้านะเป็นท่าน ข้าเองก็ทำเช่นนั้นเหมือนกัน นี่ ชินเย่ หลังจากนี้พวกเรานะคงไม่ได้พบเจอกันบ่อยครั้งแล้วเพราะในตอนนี้ตัวท่านเองก็ได้รับการสวมมงกุฎเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนก็แล้วกัน นี่นายน้อยหยุน ไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ แต่ข้าชินเย่ผู้นี้จะต้อนรับการกลับมาของท่านทุกเมื่อ ท่านจะเป็นอ๋องวูเฉิงแห่งอาณาจักรเทียนซุยตลอดไป ย่าน้อมทรงท่านอ๋องวูเฉิง น้อมทรงท่านอ๋องวูเฉิง อ๋องอย่างนั้นเหรอ ข้านะเจ็ดจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ตั้งหากเหรอ จะว่าไปทั้งเรื่องไม่เห็นพูดคุยถึงเจ็ดจักรพรรดิเลยนี่ ไอ้คนภาคมันตั้งมั่วแล้ว การผจญภัยบทใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย